เชี่ยมึงเอาปืนปลอมไหมไหมเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม MR. UST เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยเอ่อผมมีของจะมารีวิวนะครับ ทุกคนก็คือ วันนี้เนี่ยที่เห็นผม เอ่อเปิดตัวแปลกๆแบบเปิดตัวแบบเก๊กแบบเด็กกระโปรงอะไรประมาณนี้ก็อย่าคิดมากนะครับ ทุกคนพอดี มัน มันต้องมีสไตล์ในการเปิดนะไงเออส่วนนี้ก็อย่าคิดมากนะมันมันก็ปืนปลอมนะเออ โอเคก็วันนี้เนี่ยมาเข้าสู่ไม่มาเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับ ทุกคน ไป โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับทุกคนจะได้เป็นเออ เขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจกับผมนะครับในการในการทำคลิปต่างๆนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็วันนี้เนี่ย ผมมีของจะมารีวิวนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ย ทุกคนเนี่ย มันคืออะไรนะครับ ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ามีดนะครับ ทุกคนทุย โอเคครับทุกคนก็นี่ก็คือ อ่า เรียกไงเดีย มันคือมีดเดินป่านะครับ ทุกคนก็ เอาไว้แบบสำหรับคนที่แบบเดิน เอาไว้สำหรับแบบคนที่เดินป่าบ่อยๆพวกนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย ก็อันนี้เนี่ยผมซื้อมาประมาณสองร้อยบาทนะครับ ทุกคนแล้วก็ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่ผมจะไม่บอกชื่อร้านนะไม่อยากขายให้ <laughs> สปอนเซอร์ยังไม่ได้เลย นี่ทุกคนพอซื้อมาก็จะมีเข็มทิศนะก็ไม่รู้ว่ามันของจริงหรือว่าของเก๊นะครับทุกคน แล้วก็จะมีสองอันนี้นะมันคืออันนี้นะทุกคน โอ้ นี่นะครับทุกคนมันก็คือ ฟินกับไอ้ตะไบหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะครับทุกคนเนี่ย ก็วิธีใช้เนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคน ไม่รู้นะว่าต้องใช้ตะไบขูดหรือต้องใช้ไอ้ฟินขูดนะ อ่าน่าน่าต้องใช้ฟินมั้ง นี่ทุกคนมันก็เอาไว้แบบเข้าป่าแล้วแบบไป วางแบบฟางอะไรพวกนี้นะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะจุดเนี่ยอย่าลืมใส่น้ำมันก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมัน มันไอไฟมันจะไม่ติดนะทุกคนเพราะมันเป็นแค่สะเก็ดเองนะเนี่ย โอเคเข้าเรื่องเถอะทุกคนเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ ตัว มันไอตัวอะไรวะเขาเรียกอะไรวะไอตัวปอกมันอาจจะมีตรงสายให้ใส่สายรัดด้วยนะทุกคนเอาไว้รัดกับขาแล้วก็จะมีตรงนี้นะที่หนีบโอเค ผมว่าทุกคนคงไม่ได้สนใจด้านนอกหรอกโอเคมาดูกันด้านในแล้วกัน นี่ ด้านในก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ เหมือนมีดของแบบหน่วยอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ หน่วยทหารพรานอะไรพวกนี้นะหรือไม่ก็แบบหน่วยจู่โจมอะไรพวกเนี้ยก็จะมีมีดประมาณแนวๆนี้นะทุกคน ก็เป็นมีดเข้าป่านะครับทุกคนเอาไว้เอาตัวรอดนะตัวนี้ก็จะมี ไอ้รูที่เอาไว้ใส่กับไอ้ ลำกล้องปืนนะทุกคนก็คล้ายๆดาบคล้ายๆดาบปลายปืนอะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ใส่ได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ดูก็น่าจะประมาณยี่สิบมิลละละมั้งนะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมมั่วนะครับทุกคนอย่าอย่าอันนี้ โอเคครับทุกคนก็ ไปทดสอบเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันจะคมแล้วมันจะ Amazing Go Go Can ขนาดไหนนะครับทุกคนไปดูกันเลยเย้ โอเคทุกคนเนี่ยตอนนี้ ผมก็ลงมาชั้นล่างแล้วนะทุกคนเราก็จะมาทดสอบมีดกับกล่องนี่นะ โคตรเท่ เนี่ยทุกคน ดูก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวแทงอีกรอบนึงแล้วกัน โอ้เจ็บขา ก็ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับทุกคนว่าไอ้นี่มันมีไว้ทำอะไรนะไอ้ตรงอ่าผมจะเรียกว่าฟันฉลามแล้วกันนะทุกคนมันมีเอาไว้ เวลาแทงคนหรือแบบแทงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเวลาดึงออกมาเนี่ยคือมันจะไปขูดให้ตรงแผลมันแสบขึ้นนะทุกคนก็คือทำให้คนที่โดนแทงมันทรมานขึ้นนั่นเองนะ โอเคแทงรอบนี้ลองจ้วงท่านี้เลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็คลิปนี้น่าจะสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยถ่ายมาแล้วแหละนะทุกคนก็อย่าคิดมากนะก็มารีวิว มีดอ่าเดินป่านะครับทุกคนก็ใครสนใจเนี่ยก็ไปหาเอาเองแล้วกันนะไม่ผมไม่ขึ้นให้นะ เออพอดีว่ามันไม่ได้จ่ายผมนะครับทุกคนโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนก็ถ้าทุกคนดูคลิปผมจนจบเนี่ยก็ผมอยากอยากฝากให้ไปติดตามอีกช่องหนึ่งผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยช่องเรามี TikTok นะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับทุกคน